พระคุณของใคร ที่ไหนวะแน่ อันนี้พระคุณของใคร ที่ไหนวะแน่ ไม่เหมือนพ่อกับแม่ เลี้ยงหน้ามา กราบคุณพ่อสามครั้งกราบคุณแม่สามครั้งกราบคุณยายสามครั้ง แล้วหันกลับมานั่งที่เดิม ที่ไหนเล่า ที่จะมาเปรียบเทียบเท่ารักของพ่อรักของแม่ พ่อกับแม่มิใช่สัจธรรมให้ลูกทุกๆคนเกิดมาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวตนเพียงอย่างเดียว แต่พ่อกับแม่นั้นจะต้องรู้หลักการดูแลปฏิบัติลูกอีกมากมายหลายสิ่งหลายประการด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วพ่อกับแม่ให้เลือดให้เนื้อ ให้ชีวิตและก็ให้จิตใจ ให้การเลี้ยงดูตัวลูกมา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่ลูกๆเพราะว่าลูกนั้นเป็นสุดที่รักเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ น่าเอ๋ย จะหาใครที่ไหนเลย ที่จะมารักเราเท่ากับพ่อเท่ากับแม่ของเราได้ ถึงแม้ในชาตินี้หรือว่าในโลกนี้จะมีคนอื่นมาบอกรักเราสักหมื่นคำพันคำ ก็ยังไม่เทียบเท่ากับพ่อแม่บอกว่าเกลียดเราเพียงคำเดียว ปากบอกว่าเกลียดใจรักลูกเสมอมา ทุ่มเทให้ลูกได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีกินไม่มีกินก็หาให้ลูกได้กินได้ใช้ กลัวลูกจะไม่มีเทียมหน้าเทียมตามาลูกคนอื่นเขา พ่อแม่ยอมมาตัวเป็นข้าวมาเป็นแดงยอมมาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน บากหน้าทำมาหากินทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะเห็นลูก มีอนาคตที่ดีด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากจะเห็นลูกตกต่ำลงไป เพราะว่าพ่อแม่มีความรับผิดชอบต่อตัวเราอย่างมากมาย น่าเอ๋ย พ่อกับแม่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่ชนะสาของเจ้าทั้งสองนั้นสมควรจะรับฟังการอบรมสั่งสอน พ่อชระแม่ประภัยนะคอยพร่ำสอนวิงวอนตั้งแต่เจ้านั้นยังอ่อนเดียงสา หัดพูดจาก็อ้อกและแอเรียกพ่อเรียกแม่ได้ไม่ชัดนักพ่อกับแม่จึงเพิ่มเติมความรักขึ้นทุกวันทุกเวลา ปู่สอนให้เรียกย่าตาสอนให้เรียกยายบางครั้งบางหนเกิดทำขัดใจดูดาบิดามารดา ยังหยาบหยาบคล้ายๆก็แทนที่ท่านจะถือโทษโกรธเรา ก็กลับโปรดชมว่าเออพ่องามสมกำลังเป็นเด็กช่างปัญญา เลี้ยงลูกๆมา จนชนะสาของเจ้าทั้งสองสมควรจะรับการร่ำเรียน พ่อกับแม่ก็เตรียมการไว้ตั้งแต่เจ้ายังอยู่ในท้องหรือว่าในครรภ์ เตรียมเก็บหอมรอมริบเงินทุกบาททุกตังค์ไว้ให้ เพราะต้องการเห็นลูกชายเป็นเจ้าคนนายคนด้วยกันทั้งนั้น ส่งเสียให้ลูกๆได้ร่ำเรียน แต่ในยามที่ส่งเสียลูกได้ร่ำเรียนพ่อกับแม่จะต้องเอาทรัพย์ออกไปจับจ่ายใช้สอยอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าเทอมค่าหอพักค่ากินแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี ต้องหมดเงินหมดทองว่าตัวเราอย่างมากมาย หน้าก็คงจะรู้ได้ดีเพราะเราเป็นคนใช้พ่อแม่เป็นคนหาไม่มีก็ต้องหาไม่มาก็ต้องไปลูกต้องการสิ่งใดก็หาให้ จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะเห็นลูกเป็นอนาคตมีอนาคตที่ดี เพราะฉะนั้นแล้วพ่อกับแม่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เรามา เพราะพ่อแม่นึกหวังตั้งแต่ว่าในภายภาคหน้าในยามที่พ่อแม่แก่เฒ่าชราลงไปทำมาหากินไม่ไหว ก็หวังอยากจะได้พึ่งพาอาศัยลูกๆคอยดูแลในยามแก่เฒ่าชราลงไป ไม่ขออะไรไปมากไปกว่านี้ขอทานน้ำใจจากลูกเท่านั้น ที่จะกลับมาดูแลพ่อแม่ในยามที่ท่านทำมาหากินไม่ไหว พ่อกับแม่มีเพียงแต่ความหวังอยากจะได้พึ่งพาอาศัยลูกดังคำภาษิตก็ได้กล่าวว่ายามแก่เฒ่า หมายให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามเจ็บไข้หมายให้เจ้าเฝ้ารักษา ยามเจ็บป่วยใกล้ตายวายชีวา หวังให้ลูกปิดตาเมื่อยามตาย ท่านมีเพียงแต่ความหวังอยากจะได้พึ่งพาอาศัย แต่ถ้าหากว่าลูกๆเติบโตขึ้นมาแล้วทำความหวังของพ่อแม่ให้พังทลาย ว่าก็ไม่นอนสอนก็ไม่ได้พ่อแม่โดนด่าว่าการตักเตือนก็มีแต่จะเถียงพ่อเถียงแม่ด่าพ่อด่าแม่บางคนถึงกับท้าตีท้าต่อยกับพ่อแม่ก็บ้างมี ลูกบางคนพากันเกี่ยงแยงเลี้ยงดูพ่อแม่ ลูกบางคนก็มีนิสัยแย่ หาแต่เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่พ่อสู่แม่อยู่รับไป ลูกอย่างนี้นั้นเป็นลูกที่ไม่ดีน่าเกลียดที่แย่แสเอาเยี่ยงอย่าง แต่ในวงจรชีวิตของคนเราที่เกิดมาก็ย่อมจะมีทั้งดีและชั่วปะปนกันไปไม่มีใครคนไหนที่จะสร้างแต่กรรมดี เพราะฉะนั้นแล้ว ลูกที่ดีก็จึงมีมาเกิด ลูกที่ไม่ดีก็มีมาเกิด แล้วลูกที่ดีเป็นอย่างไรลูกที่ไม่ดีเป็นอย่างไร ลูกที่ดีไม่ต้องเป็นคนรวยไม่ต้องมีเงินมีทองเป็นคนจนง่อยเปี้ยเสียขาก็เป็นคนดีได้ เพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาเป็นอย่างดี เขาบอกว่าลูกที่ดี นั่นก็คือลูกที่ว่าก็นอนสอนก็ง่าย พ่อแม่ดูด่าว่ากล่าวก็ไม่เคยเถียงพ่อไม่เคยเถียงแม่มีงานการสิ่งใดทางบ้านก็แบ่งเบาภาระหน้าที่การงานของคุณพ่อคุณแม่ ไม่เคยสร้างความเสื่อมเสียมาสู่วงตระกูล ลูกอย่างนี้เป็นลูกที่ไม่ดี ถ้าหากว่าเราจะหาสิ่งอะไรมาเปรียบนั้นก็เปรียบเทียบได้ นาคเอ๋ยนะลูกที่ไม่ดีนะนาคจ๋า ลูกที่ไม่ดี ก็คือลูกที่ว่าก็ไม่นอนสอนก็ไม่ได้พ่อแม่ดูด่าว่าการตักเตือนก็มีแต่จะเถียงพ่อเถียงแม่ด่าพ่อด่าแม่แล้วก็ลงเรือนไป สามวันเจ็ดวันไม่เคยกลับมาบ้านมืดไหนนอนนั่นมีงานที่ไหนไปเที่ยวที่นั่นหิวไหนกินนั่นคบเพื่อนที่ไม่ดีติดม้าติดเคกันสมัครเม ทำให้พ่อแม่ต้องเสียหน้าเสียตาทำให้พ่อแม่ต้องหมดเงินหมดทอง ทำให้พ่อแม่ต้องอับอายชาวบ้านเขาสมัครเม ลูกอย่างนี้เป็นลูกที่ไม่ดีนักอย่าได้แยแสเอาเยี่ยงอย่าง แต่ในวงจรชีวิตของนาคนพพลและนาคอดิเรกที่ผ่านมา เราก็อาจจะเคยมีความดื้อความรั้นต่อคุณพ่อชะลอคุณแม่ประภัยอย่างไรมา ตัวหมอเองไม่อาจจะทราบได้ แต่เธอนั่นแหละจะรู้ได้ดี ว่าเธอทั้งสองอาจจะเคยทำในสิ่งไหนให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเสียอกเสียใจเจ็บช้ำน้ำใจ ก็ขอให้นาคทั้งสองจงคิดกับตัวกับใจสมัย หันมาเคารพกราบไหว้ พระคุณของคุณพ่อคุณแม่เอาไว้เถิด เลิศนักเพื่อศักดิ์ศรี คุณพ่อคอยสอนคุณแม่ก็สั่งเพราะหวังดี อย่ารีกรีเรรวนควรใส่ใจ หน้าที่ของลูกที่ดีน่าจงจำไว้ เราจะต้องมีคุณธรรมถึงห้าประการด้วยกัน จึงจะจัดอยู่ในลูกประเภทที่ดีได้ คุณธรรมทั้งห้าประการคือหนึ่งเมื่อพ่อแม่เลี้ยงเรามา จงเลี้ยงท่านตอบ ในยามที่ท่านแก่เฒ่าชราลงไป สองช่วยเหลือกิจการงานพ่อแม่ สามดำรงวงตระกูล สี่ทำตัวให้สมกับเป็นลูกที่สมควรจะได้รับทรัพย์มรดก ห้าเมื่อพ่อแม่ร่วงรับดับขันลงไป จงหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ แต่ในข้อที่ห้านะไม่ต้องรอหรอกนะไม่ต้องรอให้คุณพ่อชนะคุณแม่ประภัยตายลาจากเราไปซะก่อนจึงจะทำ พ่อกับแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็จงหมั่นกลับมาดูแลบิดามารดา โดยเฉพาะนาคทั้งสองทำงานอยู่บ้านอื่นบ้านไกล ไม่มีเวลากลับมาคุณพ่อไม่มีเวลากลับมาคุณแม่มาปีละครั้งก็ยังดีมาในวันปีใหม่หรือว่าในวันสงกรานต์กลับมาอาบน้ำให้คุณพ่อคุณแม่ นาคเอ๋ย ในวันที่อาบน้ำให้คุณพ่อคุณแม่ในวันสงกรานต์ เราไม่ต้องมีพรรคพวกเพื่อนฝูงมามากมายหรอกนะ มีเราพี่ๆน้องๆเท่านั้นก็พอ ตักน้ำมาอาบให้คุณพ่อตักน้ำมาอาบให้คุณแม่ลดมือลดเท้าให้คุณพ่อคุณแม่ในวันสงกรานต์เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวของเราเอง เขาบอกว่าพระที่ไหนที่ว่าศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระที่ไหนที่ดีเครื่องรางของขลังที่ไหนว่าดีว่ายอดว่าเยี่ยม สู้พระในบ้านเราไม่ได้ เราทำไมไม่กราบพระที่บ้านของเรา คือพระอรหันต์องค์แรกที่เลี้ยงดูเรามาดูแลเรามาเป็นอย่างดีไม่เคยทอดทิ้งเรา บางคน เราไปทำงานอยู่บ้านอื่นบ้านไกล เพียงแต่เป็นเขาหัวหน้าเป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นคนที่มีพระคุณต่อตัวเราเห็นหน้ากันก็ยกมือไหว้เขากราบเขาไหว้เขาได้ แต่พ่อแต่แม่ของเรานั้นไม่เคยกราบเคยไหว้ พ่อแม่เลี้ยงเรามา เป็นคนที่ดีที่สุดเป็นครูคนแรกเป็นพระอรหันต์องค์แรกที่คอยดูแลเรามา อย่าลืมพระคุณของพ่ออย่าลืมพระคุณของแม่ กลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่พ่อแม่อยากจะทานอะไรจะกินอะไรก็หาให้ท่าน ดูแลท่านเป็นอย่างดี ในก่อนที่ท่านจะจากโลกนี้เราไป ในวันนี้เรายังมีพ่อมีแม่ ก็กลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ ในวันนี้เราก็อาจจะยังไม่รู้ นะแต่ภายภาคหน้าเราไปเป็นพ่อที่ดีของลูกเป็นสามีที่ดีของภรรยาเราจะรู้ดีว่า ตัวเรานั้นมีความรักให้กับลูกเราอย่างไร มีความรักให้กับลูกเมียของเราเป็นอย่างไรก็จะรู้ว่าพ่อแม่มีความรักให้เรามากขนาดไหนน่าเอ๋ยพระคุณของใครในเล่าที่จะมายิ่งใหญ่เท่ากับพระคุณของพ่อคุณแม่ถึงแม้ว่าจะหยิบยกเอาแผ่นดินแผ่นฟ้าเอามาเป็นกระดาษ เอาไม้ในป่ามาเป็นดินสอหรือว่าปากกาเอาน้ำในพระคงคามาเป็นน้ำหมึกจดจำจารึกบันทึกอานิสงส์พระคุณของบิดามารดา จนหมดดินหมดฟ้าหมดไม้ในป่าหมดน้ำในพระคงคาก็ยังจดจำจารึกบันทึกอานิสงส์พระคุณของท่านทั้งสองไม่มีหมดมีสิ้นนะเอ๋ยเอาละนะ พ่อกับแม่ดูแลเรามาเป็นอย่างดี จงหมั่นกลับมาดูแลบิดามารดา อย่าได้เป็นอย่างที่เขาร้องเป็นแหล่เอาไว้ว่า ยังมี ผัวเมีย อยู่สองคนนะทั้งจน ทั้งยากแกมีโรครัก อยู่หนึ่งคนนะ พ่อแม่ก็เกลียง พอเลี้ยงลูกมา จนชานะนักษาเขาบวชนะพอดีนะจึงนำเอาลูกไปฝากยังวัดนะเพื่อให้ทองหันนะเอาทองหันโอกาสแต่พอถึงวันนาทีดีมานะพระชา บิดรมารดา จึงบวชลูกตอนนะลูกชายเป็นพ นะสัมมนะสัมมนังพ่อแม่ฝากฟังหวังเอา กุศล โปรแก่ทั้งสองยังต้อง กังวลนะทั้งสองคนช่วยกันทำสำหรับกับข้าว ทั้งเช้าถึงเพลนำไปประเคน ให้พระลูกฉันนั้นรู้ทำสำรับหากับบริการ ทุก ทุกวันละวันละสองเวลา ฝ่ายลูกชายที่ต้อง ผนวดก็ตั้งใจบวชให้หนึ่งพรรษานะสมหวังดังนึกก็ลอยศึกออกมาไปได้พันนับระยา บ้านไกลไกลกันนับ นับแต่ว่านับได้พานะภรยาก็เลยไม่ไปไม่มา ลงเมียใหม่มา ที่กินน้ำต้อยมาเลยมาน้ำตาลนะทุกมาทุกวันก็เลยไม่ไปไม่มา พี่น้องทั้งหลายสนใจ ที่นั่งโปรดสดับรับฟังนะตัวผม จะว่า วันหนึ่งลูกชายไปต้องเป็นนะพี่น้องได้ปากายกอง เป็นนักเป็นนาโชคดีมีลาภเดินหาปรามาผ่านบ้านมารดา ที่นาบันได ปลายข้างแม่ ได้แก่ ชราอดคงหาปลาหากินไม่ไหว เห็นลูกหาปลาแม่ก็นึกดีใจว่าวันนี้คงจะได้ กินแกงปลาจึงร้องถามไปได้ไม่เล่าไอ้คิดนะจึงร้องถามไป